ครับผมสวัสดีครับ ปากันแล้วนะครับวันนี้กับช่องทำไปเลยเนยก็พักนะครับ วันนี้มาพาทุกคนมาอยู่ในสวนนะครับ วันนี้จะมาเก็บน้ำผึ้งนะครับ ที่เหลืออีกอ่าห้าลังนะครับ ก็ แต่ว่า เก็บไปแล้วสามลังนะครับเป็นต่อปูนล้วนๆนะครับ ที่เหลือนี่ก็เป็น ต่อปูนอีกสองลังนะครับแล้วก็ ลังไม้อีกสามลังนะครับเป็นห้าลังนะครับ ที่ควรจะดีเก็บนะครับ แต่พอ ตอนนี้ มันหญ้ามันรกนะครับก็เลย กำมีดออกมานะครับเพื่อจะมา เพียวหญ้านะครับหน้ารังผึ้งนะครับแต่บังเอิญนะครับ บังเอิญมาเจอรังผึ้งนี่นะครับ เข้าอยู่ในต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่นะครับ ต่อนี่ เอาวางไว้ปีนี้นะครับ ผมได้ ดี ไอ วาย นะครับ เอาต่ออีกใบหนึ่งมาซ่อนข้างล่างนะครับแล้วก็ยกขึ้นสูงนะครับตอนนี้มีผึ้งเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับดูประชากรนะครับ รู้สึกว่า รังนี่ ประชากรจะเยอะมากนะครับเกินมากๆนะครับ นี่นะครับ บอกว่า ย้ายเข้ามาอยู่หรือว่ามามาแค่สำรวจนะครับ กำลังเดินมาป้าวันนี้นะครับ นะครับหน้าปากรูเต็มหน้าปากรูเลยนะครับ ก็ ไม่แน่ว่าย้ายมาหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผึ้งบิน หุ่นว่าหุ่นไว้นะครับ นะครับเต็มปากรูเลยนะครับแต่ยังไม่เห็น ผึ้งที่ผึ้งงานนะครับที่ขนเกสรเข้ากำเตือนนะครับ นี่อาจจะมาสำรวจ รังบ่ได้นะครับ นี่นะครับแต่รังใหญ่ อาจจะบอกมากำเตือนนะครับ ต่อนี่เป็น ต่อวางปีนี้นะครับ และนี่อาจจะเป็น เป็นผึ้ง ชุดแรกนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในต่อใบนี้นะครับ นี่นะครับ การวาง ต่อโกนผึ้งนะครับต่อปูนนะครับก็วางง่ายๆแบบนี้แหละครับ วางตามใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็หันหน้าหันหน้าปากรูออกไปทาง โล่งๆนะครับ แค่นี้แหละครับไม่ต้องไปคิดอย่างมากนะครับ ใครที่ เข้ามาเรียนรู้เรื่องการ วาง โกนล่อผึ้งนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากอย่างนักครับ อันนี้ผมก็ จัดการทำความสะอาดรังนะครับทำความสะอาดไอ้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เอาทดลองเอาวางซ่อนกันพอนะครับ อันนี้ผึ้งท้าไข่ผึ้งหล่อไปแค่ข้างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ท้าเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ต้องไปคิดอย่างมากครับ วางแบบง่ายๆนะครับโกนผึ้งนะครับ ขอให้มีลมเงาห้องนะครับแล้วก็หันหน้าไปตั้งที่โล่งแค่นี้แหละครับ เพราะเพิ่นจะเข้ามาเลือกอยู่คนเดียวนะครับห้อง ไม่ได้บังคับนะครับแค่ทำให้มันสะอาดและปลอดภัยแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับว่า ผึ้งรังนี่เพิ่นจะตัดสินใจอยู่ให้ต่อนี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับนักขนาดนะครับเต็มรูเลยนะครับ ก็ว่าเปิ่นอยู่นี่แล้วแล้วเขามาหันหู้นะครับ <laughs> เพราะผมเดินมานี่แต่ว่ามันซื้อกับหันนะครับ หรือว่าลังใหญ่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวขอพ่อกันนะครับ สังเกตว่า ปากหูยังยัง ขาวอยู่นะครับแสดงว่า กำลังเข้ามาอยู่นะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองมาติดตามดูกันว่า จะอยู่นี่ก่อนนะครับ ครับ การวางโกล่อผึ้งนะครับ ทำง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ทำแค่นี้แหละครับ หลักการง่ายๆนะครับวางใต้ต้นไม้ตีลมนะครับ หันปากรูไปทาง ตีโล่งๆนะครับ ให้มันเป็ดลานบินออกไป นะครับ แค่นี้ก็ โอเคแล้วนะครับก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับ สำหรับคนที่ อ่ามือใหม่นะครับที่ให้ที่กำลัง เริ่มวางนะครับอย่าไปใจห้อนนะครับ ถึงเวลาเพิ่นจะมาอยู่เองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ตอนนี้เดินมาเที่ยวถึงรังไม้แล้วนะครับ แต่เป็น อย่างที่น่าเสียดายนะครับ หลังนี้ มีบรรนักคำเตี้ยนะครับ นี่นะครับ มีแค่ ซีแลบนะครับ แต่ตอนนี้ เขาได้ย้ายรังออกไปแล้วนะครับเพราะว่า ข้างในเป็นหนอนผีเสื้อนะครับ นี่นะครับ นี่ หนอนผีเสื้อนะครับโดนหนอนผีเสื้อนะครับ หางน้อยเดียวอยู่นะครับ แต่โดนหนอนผีเสื้อทำให้หลังแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับหลังนี้นะครับ ก็ ตอนนี้หลังไม้เหลือแค่สองหลังนะครับ กับต่อปูนอีกสองต่อนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวไปดูสองหลังที่เหลือกันนะครับ สำหรับหลังนี้เดี๋ยวก็ มาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตั้งรอไว้อีกจนจนตรงจุดเดิมเนี่ยนะครับ ก็ เป็นอย่างครับข้างหน้าเอาใหม่นะครับเนาะ จากการที่พาทุกท่านไปดูตะกี้นะครับ ก็ รังผึ้งเขาถูกทำลายไปอีกหนึ่งรังนะครับโดย หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ ย้ายรังหนีไปเลยนะครับ ไม่ได้ผลผลิตสักน้อยนะครับ ก็ เป็นไอศัตรูโดยธรรมชาตินะครับ ก็ยังห่วยป้องกันจะได้เตือนนะครับ ขนาดเข้าหมดเมินนะครับ อ่า ผึ้งรังนี้เข้ายังไม่ถึงสองเดือนเตือนนะครับก็ โดนไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดู อ่าต่อปูนนี่อีก ต่อหนึ่งนะครับก็ มันเป็นการวางแบบง่ายๆนะครับ ก็ตามหลักที่ผมว่านะครับ ใต้ต้นไม้มีลมนะครับ หันปากรูออกทาง ตีว่างๆโล่งๆอย่างน้อยนะครับ เพื่อจะเป็นลานบินออกไปนะครับแค่นี้ ก็โอเคแล้วนะครับ เรื่องอยู่บ่อยู่นั่นเดี๋ยว ปล่อยให้ ผึ้งเปิดมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้นะครับ นี่ผมพามาดูอีก หลังหนึ่งนะครับเป็นการวางต่อปูนเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ก็ อันนี้เป็น เป็นห้างนะครับ ห้างแล้วก็มี มีต้นไม้นะครับมีต้นไม้ เนี่ยครับต้นขนุนต้นมะขาม นะครับอยู่ประมาณนี้นะผมก็วางไว้เลยครับ วางใต้ต้นไม้เลยนะครับ เอากระเบื้องปิด ตั้งหลังหันหลังเข้าหาห้างนะครับเป็นทางทิศตะวันตกนะครับแต่หันหน้ามันหน้า อ่า ปากรูนะครับจะออกมาตั้งตีโล่งพอดีเลยนะครับเนี่ยออกมาตั้งตีโล่งตั้งที่ตะวันออกพอดีเลยนะครับนี่ เนี่ยครับ วางแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็เข้าอยู่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวก็จะ เปิดดูทางนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่วางตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่มีต้นไม้นะครับอันนี้แต่จริงถ้ามีตีโล่งๆนะครับถ้ามีตีบินวางได้อยู่นะครับนี่นะ นี่ครับ วางตรงนี้นะครับนี่ นี่จะพอให้ตี ว่างๆโล่งๆนะครับมีห่อมแค่น้อยเดียวอิ่มได้นะครับเนี่ย เนี่ย นี่นะครับ ข้างหน้าต้องโล่งๆออกไปจี้นะครับที่จะเป็นเพื่อเพื่อที่จะให้ผึ้ง บินขึ้นอีนะครับเนี่ย แค่นี้มันได้นะครับไม่ต้องไปคิดอย่างมากนะครับ ขอข้างหน้าโล่งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีห่มทั้งวันได้ยิ่งดีนะครับนี่ครับ นี่ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ ต้องคิดมากครับ ใต้ฐานนี่ก็อันนี้วางกระดินเลยนะครับเนี่ย ก็เอาช็อกขีดมดนะครับมาขีดขีดขีดไปเหี่ยนะครับ เวลาผึ้งเข้าอยู่มันเมินแล้ว ก็จะผมค่อยมีปัญหาเรื่องมดแล้วนะครับศัตรูพวกนี้จะทำอย่างบ่ได้แล้วนะครับ เนี่ยแค่นี้เองครับ ใครที่เรียนรู้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ในการ วางต่อปูนนะครับก็ พอเอานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับง่ายๆวางง่ายๆนะครับแค่หน้าโล่งออกไปแค่นี้เองนะครับ หอมแค่นี้เองนะครับให้คนได้บินขึ้นไปนะบนฟ้านะครับ แค่นี้ก็เข้าอยู่แล้วครับไม่ต้องไป อะไรอย่างมากมากครับต้องไปคิดมาก นะครับ ตรงนั้นนะครับ แต่จริงปืนเก้า มาตื่นนี่นะครับโอ้โหทำเลเหมาะขนาดนะครับ อันนี้ก็วางได้อยู่นะครับเนี่ย ถ้าจะวางนะครับ แต่มันใกล้ถนนหนทางนะครับมันจะ อาจจะ ทำลายคนได้นะครับ นี่นะครับ แต่นี่วางได้หมดนะครับขอข้างหน้ามันโล่งนะครับ แต่นี่มันค่อยทึบหน่อยนะครับหันไปทางนี้ก็บ่ได้นะครับ หันทางนี้ก็ติดนะครับทางนี้ก็ติดหมดนะครับนี่เนี่ย เนี่ย มันติดนะครับก็เลย ถ้าจะวางต้องเพี้ยวข้างหน้าให้หน่อยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ วางต่อปูนหรือวางโกนนะครับ ง่ายๆครับ ตามที่ ผมว่านะครับผม อ่าได้ ใช้ประสบการณ์ไปนะครับ เนี่ยครับ ท่านไปวาง เสาะวางได้เลยนะครับ ก็ หากท่าน ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเข้ามาเรียนรู้ในการ ล่อผึ้งหรือว่า เลี้ยงผึ้ง ป่าโดยไม่ได้เลี้ยงนะครับ เลี้ยงผึ้งโดยไม่ได้เลี้ยงนะครับ กับช่องทำไปเลยเนยก็พักนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงที่อี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ